บนโลกใบนี้ถ้าอยากให้คนยำเกรงเจ้า ก็ต้องทำให้เขากลัวเจ้าก่อน
เอาหัวข้ากับเจ้าต้องมีใครสักคนที่ลงนรกงานถึงจะสำเร็จยุคแห่งความหวาดกลัว
สักวันหนึ่งที่นี่จะไม่มีพรรคอีกจะมีก็แต่ความเสมอภาคดึง
ออกไป
ความแค้นนี้ข้าต้องเอาคืนให้ได้
แล้วจะทำไม
ศึกแห่งอำนาจ
ยินดีกับท่านประมุขที่ได้ลูกบุญธรรมคนใหม่
ข้าจะทำให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้ท่าเรือนี้เป็นของใครกัน ใครเป็นเจ้าของที่นี่
วีรบุรุษ
ถ้าอยากมีที่ยืนใจเจ้าต้องเหี้ยม
ฝึกฝนด้วยเลือดข้า หวงเฟยหง จะไม่ลืมความฝันของเราเด็ดขาด รวมพลังเข้มแข็งเข้มแข็ง
ฆ่าคนมันไม่ง่ายนักหรอก
เพราะว่าข้ามีตาอยู่รอบตัวไง
ในพรรคเราต้องมีคนของเจ้าแน่
พูดมาเจ้าเป็นพวกเดียวกัน
มีคนแอบเล่นงานข้าอยู่ต้องการจะโค่นล้มพรรคเฮยหูของเรา
สัญญากับข้าต้องรอดกลับมา
เชื่อข้าสิว่าข้าต้องรอดความน่ากลัว ความรักทุกอย่างเพื่อส่วนรวม หวงเฟยหงพยัคฆ์ผงาดวีรบุรุษ Kung Fu 26 กุมภาพันธ์นี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF เท่านั้น